สวัสดีครับอาร์ตนะครับ เจ้าของรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า คนเดิม วันนี้มีรีวิวรองเท้าที่จะบอกว่ามันฮอตฮิตไหมล่ะครับสำหรับแบรนด์นี้เราก็คิดว่าในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเราจะเป็นรองมาจากตัวท็อปแต่ว่าความใส่สวยเนี่ยเราอาจจะให้ open อ่าเราอาจจะให้ open แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบใส่สบายเราจะให้ slip on นะครับมันจะแยกกันแต่ถ้าเกิดที่เราชอบก็จะเป็น Rock Stud นะครับ อันนั้นก็คือแบรนด์ Valentino นะครับ เหมือนเดิม Valentino Elastic จำไว้นะฮะ ตัวนี้เรียกว่ารุ่น Elastic นะครับ ไม่ใช่ Slip On นะฮะตามที่เข้าใจกันมาผิดผิดจากเอ่อคนที่มโนมาตอนแรก ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เรียกว่า Elastic นะครับ เป็นรุ่น Elastic ของ Valentino นะฮะ Elastic ก็คือเพราะมันมีการยืดหยุ่นด้านข้าง เขาก็เลยใช้คำว่า Elastic นะครับอ่าฮะ คู่นี้ อ่ะ นี่นะครับพื้น อันนี้คลีนมาเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นแบบ คือตอนนี้ในตลาดราคาเขาเล่นกันแรงมากเลยเนาะ สี่พัน กว่า สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย สี่พันห้าร้อย สี่พันเก้าร้อย อ่าฮะ เพจ อ่า นุ่นๆหน่อยก็ สี่พัน กว่าบาทแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ ประวัติความเป็นมาก็ต้องเล่านิดก่อนนิดนึงว่าได้ส่งต่อมาจากพี่ใจดีคนหนึ่งที่เห็นว่าเราเนี่ย ไปสู้สู้อ่าสู้ฟันกับคู่หนึ่งไม่ได้ เพราะตรรกะงงงของเจ้าของเพจเพจนั้น เขาก็เลยบอกว่าเขามีอยู่คู่หนึ่งแต่ก็อ่าราคานี้นะก็ ถ้าเอาก็ส่งต่อมาแล้วก็โอเคพี่ขอบคุณครับ คือเอาเนี่ยราคงราคาเนี่ยก็ ยังไงก็ได้เพราะว่าเราถือว่าเราอ่ะชอบและขอบคุณในน้ำใจของพี่เขามากๆที่แบบคุยกันมาเป็นพี่น้องกันมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเคพี่เขาก็อาจจะมีประสบการณ์การโดนหลอกโดนโกงโดน นู่นนี่นั่นมาเราก็แบบก็คุยกันแบบอ่ะแชร์ประสบการณ์กันแล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็เหมือนแบบพี่เขาก็แบบว่าใส่แล้วมันกัดเขานะเขาแบบไม่ ไม่ไม่นี่เท่าไหร่ก็เลยแบบว่าส่งต่อมาก็เลยแบบว่าโอเคครับขอบคุณนะฮะพี่เราก็ได้ทำการซื้อขายกันมานะครับ ก็ นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็มีเก็บสีซึ่ง elastic สีขาวเนี่ยยังไงก็เก็บแต่เวลาแบบลงขายกันนะเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเก็บไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็เก็บไปก่อนแล้วเวลาแบบถ่ายรูปมันก็สวยไงแต่พอใส่ปุ๊บมันก็แตกอยู่แล้วซึ่งไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าเก็บสีเนี่ยก็ไม่ต้องแบบโอ้ยกรีดร้องกับรองเท้ามือสองที่เก็บสีเพราะว่าสีขาวสีครีมสีอะไรเงี้ยพวกนี้มันเก็บอยู่แล้วเห็นรองเท้าหนึ่งที่เขาปล่อยกันราคาแรงๆเนี่ย อ่ะโมเดลแพงๆอ่ะสีขาวเราก็เห็นป้ายสีมาแต่ก็บอกว่าเออสวยแต่เราก็มองแล้ว เก็บสีนี่หว่าทำไมถึงไม่แจ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่แต่อย่างเราอ่ะถ่ายให้ดูหมดแหละถ่ายให้ดูก่อนหมดแหละถ้าเกิดโอเครับสภาพได้โอเคที่แบบ เอาเอาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบปล่อยไปในคู่นั้นๆนะครับคู่นี้ คู่นี้นะฮะ soft เดิมอันนี้ก็จะดีเพราะปกติมามาก็เริ่ม soft ไม่เดิมกันแล้วเนาะเพราะว่าเออตอนนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าของแท้เป็นอะไร soft ไม่เดิมอันนี้นะครับ soft เดิมทริงเหมือนเดิมนะฮะมีรูนะครับวาเลนติโน่นะฮะ วาเลนติโน่เนี่ยถ้าเราลองดูเนี่ยเราดูใกล้ๆเนี่ย V กับ A เนี่ยเนี่ยถ้าเวลามันจางเนี่ยมันเหมือนมันจะหายไปเลยนะเออเพราะว่าอ่าตั้งแต่มือหนึ่งมาแล้วของแท้เนี่ยก็มันจะเป็นหางที่บางมากๆมันก็จะหายไปข้างในเป็นอย่างนี้นะครับเป็นไอ้พื้นขุยๆแบบนี้เนาะพื้นแบบพื้นแบบรองเท้าไฮโซอ่ะเขาเป็นอย่างนี้กันหมดเลยดีองดีอก็เป็นอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะเป็นเย็บรอบตรงนี้นะครับไซส์ นะฮะไซส์สี่สิบเอ็ดครึ่งนะครับตัวนี้เป็น สี่สิบสองถึงสี่สิบสองจุดห้า ใส่ก็ใส่สบายๆก็สี่สิบสอง สี่สิบสองอ่ะประมาณนั้นกำลังใส่สบายเพราะว่ามันจะเผื่ออีก ศูนย์จุดห้า เนาะแล้วเวลาเรายัดเราอะไรอย่างเงี้ยก็สบายนะฮะ ก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรเลยครับคู่นี้เพราะว่ามันก็เป็นตัวกีกราฟตัวที่มีคนขอซื้อเยอะเหมือนกัน ประมาณนึงนะครับเลยนะฮะ โอเค Valentino นะครับเหมือนเดิมให้ดู นะฮะ L E N นะครับแล้วก็มีจุดตายจุดหนึ่งซึ่งแม้จะรุ่นใหม่ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยไอจุดตายตัวนี้ก็ยังเป็นอยู่ที่เดิมนะฮะแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับ ของแท้รูพวกนี้มันจะกลมมันจะคมนะฮะมันจะไม่เลอะเทอะนะครับรอยเย็บนะฮะรอยรอยตรงนี้ก็จะไม่ได้มาทับกันให้มั่วซั่วนะครับอือฮึประมาณนั้น ไม่ทับไม่ทับใช่ไม่ทับและก็ไม่ทับเพราะอ่าโอเค นี่นะครับก็คู่นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเคยรีวิว elastic สีแดงแบบเต็มๆไปแล้วเนาะซึ่งมันก็เหมือนกันฮะแต่ถามว่าความใส่สบายอันนี้ใส่สบายจริงแต่ก็ แต่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอาจริงๆเวลาใส่อ่ะ อันนี้คือ feeling ในการใส่นะมันก็จะแบบยับตรงนี้ลงมายับนี้เพราะเวลาเราใส่เราเอาเท้าเสียบลงไปใช่ไหมเออคือ ถ้าไม่ได้ผู้ดีเอาไอเนี้ยไอ hot shoe มาแบบฟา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 บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแต่อันนี้มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วอัดก็แบบไม่ได้แบบก้มลงมาคือคนเราถ้ามันจะเอาสบายอ่ะมันก็ไม่ได้แต่ถ้าแบบถ้าใส่อ่ะก็ไม่มีใครเห็นหรอกคือสภาพอย่างเงี้ย ถ้าใส่อยู่กับเท้าอ่ะมันก็เห็นได้แค่สีด้านข้างนี่แหละไอตัวอย่างอื่นอ่ะเขาก็ไม่มามองเราหรอกเขาก็เขาก็รู้แล้วว่าเนี่ยคือ อ่าวาเลนติโน่เนาะเราก็ โอเคเราก็ชอบใส่แต่ว่าตอนนี้คือที่เป็น main สุดก็คือเป็น Rockstar เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันหายากมันใส่แล้วมัน cool มันชิคแล้วมันก็ใหญ่กว่าเท้าเราเราก็เลยใส่ง่ายๆแล้วก็สอดเข้าไปก็ไม่ต่างอะไรกับ slip-on เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบว่า ใส่แล้วมันอาจจะ work ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบ open แต่เราอาจจะใส่เป็นหมุดแล้วก็เป็นตัวนี้แล้วก็ค่อยเป็น open ซึ่ง Open กับ camo เนี่ยสลับกันแล้วแต่ feeling แล้วแต่อากาศอ่าไม่ใช่อากาศแล้วแต่โอกาสว่าแบบว่า ไปแบบไหนเสื้อผ้าแบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคู่ต่อๆไปยังไงก็อุ้ยฝาก อ่าติดตามเพจ รองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ